ครับ สวัสดีครับ ผมขอแนะนำนะครับ ตัวกล้องปากกา ซึ่งเป็นสินค้าที่ยอดนิยมนะครับ แล้วก็มีมานานแล้วในประเทศไทย เป็นที่นิยมของ นักสืบนะครับ หรือตำรวจหรือทหารที่ใช้ในการเก็บหลักฐานรวมทั้งนักธุรกิจชั้นนำนะครับ ตัวกล้องปากกาเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ กล้องปากกาตัวนี้เป็นตัวกล้องปากกา 32 กิกนะครับ memory อยู่ในตัว วิธีการใช้งานเนี่ย เราเพียงแค่กดแค่ปุ่มเดียวนะครับคือด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม on off นะครับ ซึ่งสามารถทำให้ถ่ายวิดีโอได้เลยเป็นภาพสีคมชัดนะครับ ส่วนกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้จะเป็นตัวเหน็บนะครับ เหน็บที่อกเสื้อนะครับ แล้วก็ปากกาเนี่ยสามารถที่จะใช้งานจริงได้นะครับ เขียนจริงได้เลย อันนี้เป็น 32 คลิกที่เขียนแจ้งไว้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราต้องการจะชาร์จไฟนะครับ หรือว่าเก็บ memory เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ชาร์จกับคอมได้ ชาร์จไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายโอนไฟล์ได้ในวิดีโอที่เราถ่ายครับ นี่ครับปากกานะครับ สามารถใช้งานได้จริง เขียนได้จริงนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดติดอกเสื้อจะเป็นยังไงนะครับ เป็นกล้องที่เรานักธุรกิจนิยมใช้เพราะว่าสามารถที่จะเป็นปากกาที่ติดที่อกเสื้อได้ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้น ราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานง่าย เขียนงานก็ได้ ถ่ายวิดีโอก็ดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม